สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสูตรแต้มรวมนะครับ2ตัวบนนะครับมาฝากกันนะครับ งวดที่แล้วสูตรแต้มรวมนะครับ2ตัวบนก็หลุดนะครับ2สูตรเทียบชน สูตร1ผิดนะครับ สูตรนี้เข้ามานะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่ ลงไว้งวดที่แล้วแต่ว่าสูตรที่เอามาชนผิดนะครับ งวดที่แล้วลงเทียบชนไว้กับอีก1สูตรนะครับชนกันที่แต้ม0แต้ม1แต้ม3นะครับ3แต้ม กับผลรางวัลที่ออก3 3 6นะครับ สูตรที่เอามาชนผิดตัวชนก็จะผิดนะครับสูตรนี้เข้ามานะครับที่แต้ม9แต้ม9นะครับแต้มรวมนะครับ2ตัวบน สูตรที่เข้าเราก็เอามาเป็นแนวทางต่อนะครับกับ สูตรใหม่นะครับที่จะเอามาเทียบชนให้นะครับสถิติจากงวดเดียวกันนะครับก็ลองมาพิจารณาดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับหรือใครไม่มั่นใจก็เลือกเอานะครับเผื่อว่า ใครจะเอาไปพิจารณาดูนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับกับสูตรแต้มรวม ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่มีอะไร 100% นะครับอาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับ เทียบชนกับสูตรใหม่นะครับงวดนี้สถิติจากงวดเดียวกัน เป็นสูตรแต้มรวมนะครับ2ตัวบน งวดแรกนี้จะชนกันอยู่4แต้มนะครับ6958นะครับรางวัลที่ออก81นะครับ8บวก1เป็น9นะครับผลของแต้มรวมคือแต้ม9ชนกัน4ตัวนะครับ5847นะครับรางวัลที่ออก98นะครับ9บวก8เป็น17นะครับผลของแต้มรวมคือแต้ม7ชนกัน3แต้มนะครับ170กับรางวัลที่ออก116นะครับ1บวก6เป็น7นะครับผลของแต้มรวมคือแต้ม7ชนกัน3ตัว3แต้ม392กับผลรางวัลที่ออก90นะครับ แต้ม9 ชนกัน4ตัว4แต้มนะครับ2514กับรางวัลที่ออก93 9บวก3เป็น12นะครับแต้ม2ชนกัน3แต้ม403นะครับกับรางวัลที่ออก04นะครับ0บวก4แต้ม4ชนกัน2ตัวนะครับ4กับ3นะครับ รางวัลที่ออก03นะครับแต้ม3ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้า2สูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันอยู่3แต้ม921นะครับรางวัลที่ออก39 36นะครับ9แต้ม แต่ว่างวดที่แล้วก็อยู่คนละไม่ใช่อยู่คนละคู่ครับ คู่ที่เอามาชนกับสูตรเก่านี้ผิดนะครับเดี๋ยวงวดนี้ลองมาจับคู่ให้ใหม่นะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ จากงวดที่แล้ว ก็ตามนี้นะครับ ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกมาบวกด้วยหลักหน่วยล่าง แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2หลักแสนก็คือเลข3หน่วยล่างเลข1หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2นะครับเลข8 3บวก1เป็น4 4บวก8เป็น12ได้เลข2ตัวแรกลบ1นะครับ เหลือ1อันนี้บวก2ใน3แล้วก็บวก1นะครับได้4บวก1ใน5ทั้งหมด5ตัว5แต้มนะครับสูตรนี้1สิงหาคม67นะครับ เป็นสูตรแต้มรวมนะครับ แต้มไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่นะครับในงวดวันที่1สิงหาคมนะครับ สูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว เรามาดูสูตรใหม่นะครับที่จะเอามาเทียบชนสถิติจากงวดเดียวกันนะครับ งวดแรกนะครับ1บวก3เป็น4 4บวก2เป็น6นะครับได้เลข6เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับสูตรนี้5ตัวเหมือนกัน6 9 2 5 8นะครับผลวันที่ออก81นะครับแต้ม9บวกแล้วนะครับได้5 8 1 4 7นะครับออก98นะครับแต้ม7บวกกันแล้วนะครับได้1 4 7 0 3นะครับออก16นะครับแต้ม7 บวกกันแล้วได้13นะครับ36925กับรางวัลที่ออก90นะครับแต้ม9บวกกันแล้วได้12นะครับ25814นะครับกับรางวัลที่ออก93 9บวก3เป็น12ผลของแต้มรวมนะครับคือแต้ม2บวกกันแล้วได้14นะครับ47036นะครับกับรางวัลที่ออก04นะครับ0บวก4นะครับแต้ม4บวกกันแล้วได้14นะครับ47036นะครับกับรางวัลที่ออก503นะครับ0บวก3นะครับแต้ม3ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้9บวก6เป็น15 15บวก4เป็น19เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ9 2 5 8 1กับผลรางวัลที่ออก3 3 6 3บวก6เป็น9นะครับผลของแต้มรวมคือแต้ม9อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่งวดนี้งวดแรกนะครับที่ลงนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับของงวดนี้นะครับ1บวก6เป็น7 7บวก1เป็น8นะครับได้เลข8เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ8เพิ่ม3เป็น11นะครับเอาตัวท้ายก็คือเลข1นะครับ1เพิ่ม3เป็น4 4เพิ่ม3เป็น7นะครับ7เพิ่ม3เป็น10 8 1 4 7 0 1สิงหาคม67จะมีมาหรือไม่นะครับแต้มไหนจะมานะครับเป็นสูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับ8 1 4 7 0ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่1นะครับแล้วก็หลักร้อยหลักสิบนะครับของเลขท้ายครั้งที่2ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่าง2สูตรตัวที่ชนนะครับเลข2ไม่มีนะครับมีเลข1เลข3ไม่มีนะครับมีเลข4เลข5ไม่มีนะครับชนกันอยู่2ตัว2แต้ม ชนกันที่ เลข1แล้วก็เลข4นะครับ1สิงหาคม67จะมีมาหรือไม่นะครับแต้มไหนจะมานะครับ1กับ4นะครับ จริงๆก็2ตัวก็หวาดเสียวเกินไปนะครับส่วนตัวก็มองว่า มัน น้อยตัวเกินไปนะครับแต่ว่ามันถ้ามาก็ดีถ้าใครจะวัดดวงวัดใจไปนะครับ ส่วนตัวก็มองว่าสัก3แต้มนะครับ 3-4 แต้มก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับแต้มรวม แต่2ตัวนี้ก็ อาจจะลุ้นหวาดเสียวกันหน่อยนะครับจะมาไม่มานะครับอันนี้ก็เป็น เพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงหลักสถิติของสูตรทั้ง2สูตรนะครับ สูตรเก่ากับสูตรใหม่นะครับมาเทียบชนกันงวดนี้ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่นะครับหรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็ย้ำกันอยู่เสมอนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ